สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกจากข้อมูลตรงหน้ากันนะคะ วันนี้เรากำลังมองภาพเอ่อภูมิทัศน์ของคอมพิวเตอร์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆเลย ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็มาจากรายงานวิเคราะห์เชิงลึกหลายฉบับเลยค่ะ ชี้ให้เห็นทิศทางที่แบบน่าสนใจจริง ๆ
ใช่ครับผม ภารกิจเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาหัวใจสำคัญจากข้อมูลพวกนี้แหละครับ มาดูกันให้ชัดๆว่าอะไรกำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลง ทั้งในภาครวมของโลกแล้วก็เอิ่มในบ้านเราด้วย โดยเฉพาะเรื่อง เอ ไอ กับ Cloud ที่ดูจะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ภาพรวมตลาดโลกนี่เออดูเหมือนกำลังกลับมาคึกคักนะคะ แต่พอมองมาที่ไทย เอ๊ะ กลับมีข้อมูลที่มันสวนทางกันอยู่แปลกดีเหมือนกันค่ะ ข้อมูลหลายแหล่งชี้เลยนะคะว่าตลาด พี ซี โลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้ว โตขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ได้ หลังจากที่ซบเซาไปพักหนึ่งเลย แรงขับเคลื่อนหลักๆ ก็มาจากภาคธุรกิจนี่แหละค่ะ ที่กลับมาลงทุนอัปเกรดอุปกรณ์กันยกใหญ่เลย เพื่อรองรับ เอ ไอ แล้วก็คลาวด์ที่ใช้กันมากขึ้น แล้วที่น่าจับตาสุดๆ คือ เขาคาดการณ์กันว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเป็นปีของ เอ ไอ พี ซี แบบเต็มตัวเลย หมายถึงคอมพิวเตอร์ที่แบบมีชิป เอ ไอ โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งอาจจะกินส่วนแบ่งตลาดไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เลย
ครับ แต่ทีนี้จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือภาพในประเทศไทยเรานี่สิครับ แม้ว่ายอดขายสินค้าไอทีรวม ๆ อาจจะดูดีขึ้นนะครับ แต่ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติกลับชี้ว่า สัดส่วนครัวเรือนไทยที่มีคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นตั้งโต๊ะหรือพกพาเนี่ยเอ่อมันลดลงต่อเนื่องเลยครับ น่าตกใจเหมือนกันนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนล่าสุดปี หกสิบเจ็ด เหลือแค่ ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์เองครับ มันสวนทางกับเทรนด์โลกหรือการลงทุนของธุรกิจชัดเจนเลย
โห พอเห็นตัวเลขเทียบกันแบบนี้ โอ้ มันน่าทึ่งนะคะ ที่ต่างกันชัดเจนขนาดนี้ แล้วพอมีคำอธิบายไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น โดยเฉพาะในไทย
ครับคำอธิบายที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดก็คือว่าเอ่อสำหรับการใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนะครับ พวกสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตมันเข้ามาทำหน้าที่แทนคอมพิวเตอร์ไปเยอะและในครัวเรือนส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลง เล่นโซเชียล หรือทำธุรกรรมง่ายๆ อะไรพวกนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่าคอมพิวเตอร์กลายสถานะเป็นเครื่องมือสำหรับงานที่เฉพาะทางมากขึ้นไปเลย แบบว่าต้องการพลังประมวลผลสูงๆ หรือว่าเป็นงานในเชิงธุรกิจไปเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ซึ่งนี่อาจจะเป็นสัญญาณของแนวโน้มที่เราอาจจะเรียกว่าการใช้งานแบบกำหนดเป้าหมาย หรือ purpose driven computing นะครับ
ซึ่งแนวคิดการใช้งานแบบกำหนดเป้าหมายนี่ก็น่าจะสะท้อนไปถึงพฤติกรรมการเลือกใช้ซอฟต์แวร์ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การเลือกใช้เครื่องมือมันชัดเจนตามวัตถุประสงค์มาก ๆ ถ้าเป็นการทำงานจากที่บ้านหรือ Remote Work คนก็นึกถึงพวก Microsoft Teams Zoom หรือ Google Workspace เป็นหลัก ส่วนด้านการศึกษาก็มีพวกคอร์สออนไลน์ MOOCs หรือแอปช่วยเรียนอย่าง Photomath ไว้แก้โจทย์เลข หรือ Quizlet ทำ Flashcard อะไรแบบนั้นครับ
ค่ะ ส่วนสายบันเทิงหรือสายสร้างสรรค์นี่ชัดเลยนะคะ สตรีมเมอร์ก็ใช้ โอ บี เอส คนตัดต่อวิดีโอก็มีตั้งแต่ตัวง่ายๆ อย่าง CapCut ไปจนถึงโปรแกรมระดับโปรหรือ DaVinci Resolve ก็มี มันเหมือนกับว่าตอนนี้เราไม่ได้คิดถึงแค่คอมเครื่องเดียวแล้ว แต่เป็นเหมือน portfolio ของอุปกรณ์ที่แต่ละชิ้นมันตอบโจทย์ต่างกันไป
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลยเดสก์ท็อปก็ยังให้ประสิทธิภาพดีสุด อัปเกรดง่ายแล็ปท็อปก็เน้นพกพาสะดวก ส่วนแท็บเล็ตก็อาจจะเหมาะกับงานเบาๆ ดูคอนเทนต์ แบตอืดๆหน่อย เป็นการเลือกใช้เครื่องมือให้มันตรงจุดประสงค์มากขึ้นจริง ๆ ครับ แล้วก็อีกเทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนเกมชัดเจนมากๆ ก็คือ เอ ไอ นี่แหละครับ คือตอนนี้มันไม่ได้อยู่แค่ในห้องแลบแล้วนะ แต่มันฝังเข้ามาใน โอ เอส เลย อย่าง Copilot ใน Windows สิบเอ็ด หรือในแอปที่เราใช้กันบ่อยๆ อย่าง ChatGPT หรือ Grammarly พวกนี้ก็มี เอ ไอ ช่วยอยู่เบื้องหลัง ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น
อืม แต่ก็มีเสียงเตือนเหมือนกันนะคะ เรื่องความเป็นส่วนตัวกับการใช้ เอ ไอ เนี่ย ประเด็นนี้เราควรจะมองยังไงดีคะ
ครับ เป็นข้อกังวลที่สำคัญมาก แล้วก็มีเหตุผลเลยครับ การนำ เอ ไอ มาใช้มันต้องมาพร้อมกับการจัดการข้อมูลที่โปร่งใส ปลอดภัย ซึ่งก็เป็นความท้าทายที่ต้องหาจุดสมดุลกันไปครับ และพลังของ เอ ไอ ที่ว่าเนี่ยมันจะทำงานได้ดีขึ้นไปอีกนะครับ เมื่อมันทำงานร่วมกับอีกเทคโนโลยีพื้นฐานสำคัญ ก็คือ Cloud Computing โดยเฉพาะพวก Cloud Storage นี่แหละครับ ที่กลายเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานไปแล้วทำให้เราเข้าถึงข้อมูลทำงานร่วมกันได้จากทุกที่ทุกเวลาเลยครับ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ แต่เทคโนโลยีก็เอ่อเหมือนดาบสองคมเสมอเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความก้าวหน้าของ เอ ไอ เนี่ย มันก็เปิดช่องให้พวกมิจฉาชีพหรือผู้ไม่หวังดี สร้างภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่มันซับซ้อนกว่าเดิมขึ้นมาได้ ตัวอย่างที่น่ากังวลมากๆเลยก็คือ Deepfake Phishing ครับ ที่ใช้ เอ ไอ สร้างเสียงหรือวิดีโอปลอม เลียนแบบคนที่น่าเชื่อถือได้เนียนมากๆเลย เพื่อมาหลอกเอาข้อมูล หรือหลอกให้โอนเงินอะไรทำนองนั้นครับ
โห แค่นึกภาพตามก็น่ากลัวแล้วนะคะ แล้วในฝั่งป้องกันล่ะคะ เอ ไอ พอจะช่วยอะไรเราได้บ้างไหมคะ
โชคดีครับว่า เอ ไอ ก็เป็นเครื่องมือป้องกันที่มีประสิทธิภาพเหมือนกัน คือมันสามารถช่วยตรวจจับรูปแบบพฤติกรรมที่ผิดปกติ หรือวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ เพื่อหาสัญญาณการโจมตีได้เร็วกว่าคนมาก ก็ช่วยให้ทีม Security ตอบสนองได้ทันท่วงทีมากขึ้นครับ แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับ เทคโนโลยีป้องกันอย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกเราผู้ใช้งานทุกคนนี่แหละครับ ที่ต้องตระหนักแล้วก็ปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยพื้นฐานกันอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่น อัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอ ใช้รหัสผ่านที่มันเดายากๆ แตกต่างกันไปในแต่ละบริการ และก็ต้องมีสติระมัดระวัง เวลาจะคลิกลิงก์หรือเปิดไฟล์แนบแปลกๆ ที่น่าสงสัยนะครับ
ค่ะ สรุปจากการเจาะลึกของเราครั้งนี้ก็เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า เป็นการเปลี่ยนผ่านจากยุคที่คอมพิวเตอร์อาจจะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในทุกบ้าน ไปสู่ยุคที่เรียกว่าการใช้งานแบบกำหนดเป้าหมายหรือ purpose driven computing จริง ๆ คืออุปกรณ์จะถูกเลือกใช้เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในงานเฉพาะด้าน โดยมี เอ ไอ กับ Cloud เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญ โดยเฉพาะในภาคธุรกิจ แล้วก็กลุ่มคนทำงานสร้างสรรค์นะคะ
ครับผม แล้วคำถามสำคัญที่น่าชวนคิดต่อก็คือว่า แล้วสิ่งนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับเราแต่ละคนล่ะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ ความสัมพันธ์ของเรากับคอมพิวเตอร์ ในความหมายที่มันกว้างขึ้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน เมื่อเราไม่ได้มีแค่เครื่องเดียว แต่มีชุดอุปกรณ์ดิจิตอลหลาย ๆ อย่างที่ทำงานร่วมกันอย่างฉลาดขึ้น แล้ว เอ ไอ ก็แทรกซึมอยู่ในทุกการใช้งานของเรา นี่เป็นประเด็นที่น่าติดตาม แล้วก็หาคำตอบ